สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเจ้าตัว มือถือนะครับ ที่ราคา สามพัน บาท ราคาแบบเป็นมิตรมากนะครับ แต่สเปคนี่โหดจัดนะครับ กับเจ้าตัว POCO M ไฟว์ นะครับ นี้เราเล่นเกม Mobile Legends กันอยู่นะครับ มีเพื่อนบอกว่าให้ทดสอบหน่อย อันนี้เราปรับสุดนะครับ ปรับสุดทุกอย่างที่มีที่เขาให้เราตั้งได้นะครับ เครื่องนี่อ่ะลองดูแล้วกันว่าเป็นยังไง แล้วเครื่องตอนนี้ผมเล่นมาประมาณ กี่นาทีแล้วเนี่ย หกนาทีแล้วเครื่องยังไม่ร้อนเลยนะครับ แค่อุ่นๆ ดู ดูครับ ลื่นมากๆ ดู ลื่นมากครับ เครื่องลื่นมากนะครับ กับราคา สามพัน บาท ถ้าสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะใต้ล่างคลิปนะครับ บอกเลยว่าเครื่องเนี่ยเหลือน้อยมากๆ ได้เครื่องแท้แน่นอนครับ บางคนบอก สามพัน บาทเล่นได้ขนาดนี้เลยเหรอ เครื่องปลอมมะเนี่ย แท้นะครับ <laughs> เนี่ยผมเล่นอยู่ครับ เครื่องแท้เลย คือผมใช้ Snapdragon แปดหกห้า อยู่ โอ้โห ไม่ลื่นขนาดนี้เลย พูดจริง เดี๋ยวถ้าว่างๆเดี๋ยวลองเทียบกันได้เลย จบแล้วนะครับ โอ้โห กับเจ้าตัว POCO M ไฟว์ นะครับ หน้าจอ เก้าสิบ อ่า เฮิร์ตซ์นะครับ ก็หน้าจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ สามารถสลับเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์ ได้เพื่อประหยัดแบตนะครับ แล้วก็ ซี พี ยู เป็น Helio จี เก้าสิบเก้า นะครับ โคตรแรง นะครับ เสียงดังฟังชัด มีแจ็คหูฟัง สามจุดห้า ด้วย โคตรสุดยอดเลย กับราคา สามพัน บาท ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะครับ สำหรับคนกำลังลังเลอยู่นะครับ เล่นได้ขนาดนี้ ใครอยากจะให้ ให้รีวิวเกมอะไรนะครับ บอกได้เลย เดี๋ยวโหลด เดี๋ยวเรามาทดสอบ แล้วมาทำคลิป ให้ดูนะครับ สำหรับเพื่อนที่กำลังตัดสินใจอยู่ก็รีบกดใส่ตะกร้าสั่งซื้อได้เลยครับ เดี๋ยวเครื่องจะหมดซะก่อนนะครับ